ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคย วันนี้มาพูดถึงเรื่อง มหากุศลจิต เรื่องของพระอภิธรรม ดังที่ นัดหมายกับสาธุชน ว่าการฟังพระธรรมคำสอนเนี่ยเป็นเรื่องของ สติเป็นเรื่องของปัญญา จิตที่เป็นกุศลเนี่ยก็เป็น มีสี่ประเภทเหมือนกันมหากุศลจิต นะเป็นกุศลประเภทญาณสัมปยุตคือเป็นบุญที่ประกอบด้วยปัญญา สี่ดวง แล้วก็เป็นประเภทกุศลญาณวิปยุต ขาดปัญญาอีกสี่ดวง เป็นบุญประเภท โสมนัสคือทำบุญไปด้วยความเพลิดเพลินเพลินในการทำบุญนะสี่ดวง เป็นบุญประเภท อสังขาริก เกิดขึ้นเองนะด้วยจิตเกิดขึ้นเองไม่ต้องมีใครมาชักชวนเขาเรียกว่าอสังขาริกสี่ดวง เป็นประเภทสสังขาริกสี่ดวง ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของงานทำบุญ บุญประเภทไหนที่เรียกว่าเป็นกุศลญาณสัมปยุต เราเรียกเกิดไม่ได้นะการเกิดมาเป็นมนุษย์เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกทางไปในภพหน้าเราเลือกได้เราต้องเลือกที่ปัจจุบันในเหตุ เราทำบุญประเภทไหนที่เป็นกุศลญาณสัมปยุต เราทำบุญประเภทไหนที่เป็นกุศลญาณวิปยุตอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เราสร้างได้นะไม่ใช่สร้างไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเลือกได้ไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกไม่ได้ ถามว่าเราทำกุศลที่ไรเราก็ต้องทำกุศลชนิดนั้นอันประกอบด้วยปัญญา ถ้าทำกุศลอันประกอบด้วยปัญญานั่นแหละเขาเรียกว่า เวลามันส่งผลไปมันก็จะส่งผลให้ไปเกิด เป็นประเภทกุศลญาณสัมปยุต คือเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ประกอบด้วยญาณปัญญาคือประกอบด้วยติเหตุ เราทำบุญประเภทใดที่ประกอบไม่ประกอบด้วยปัญญาก็บุญประเภทที่ความร่าเริงสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาปาร์ตี้กัน ชัยโยโห่ร้องอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ต้องไปพิจารณาด้วยหลักด้วยเหตุด้วยผล เอาความสนุกรื่นเริงเป็นพื้นฐานนั่นแหละเขาเรียกว่ากุศลญาณวิปยุต คือกุศลประเภทนี้มันส่งผลไปเกิดชาติหน้าว่าไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญา แต่ถ้าเป็นกุศลญาณวิปสัมปยุตนะ มันเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาหมายความว่าจะทำบุญที่ไหนจะทำบุญอะไร จะทำบุญครั้งใด ต้องพูดต้องคิดต้องนึก ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นั่นจิตมันน้อมไปหาประโยชน์ แล้วทำบุญจุดประสงค์เพื่ออะไรทำบุญจุดประสงค์ก็ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ นี่คนทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญา เวลาทำบุญต้องทำบุญที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นกุศลญาณสัมปยุต มีเหตุมีผลอันประกอบด้วยปัญญา ไม่ใช่ว่าอยากจะทำก็ทำไปจะเป็นงานบุญทอดกฐินงานบุญทอดประปาขุดน้ำบ่อก่อศาลาไม่ได้สนใจว่ามันจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้คิดถ้ามีคนคนชวนทำก็ทำไป ถ้าเป็นกุศลอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นกุศลญาณวิปยุตนะถ้าทำไปโดย ไม่มีเหตุผล เมื่อบุญไม่มีเหตุผลมันก็เป็นบุญที่ขาดปัญญา แต่ถ้าเป็นบุญที่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยเวลามันส่งผล มันก็ให้ผลมีความสุขแล้วก็มีกำลังด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำบุญเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้คิดออกญาติโยมทำไปตามหน้าที่ แต่เวลาบุญมันส่งผลมันไม่มีกำลังแต่บางคนเวลาจะทำบุญต้องจบศีลจบทานอธิษฐานตั้งใจ ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ แล้วจึงทำไปทำไปก็ระลึกนึกถึงบุญนั้นบ่อยๆถ้าเป็นกุศลประเภทนี้เป็นญาณสัมปยุต ถามว่าที่เราเกิดมาเป็นคนยากจน หรือเป็นคนร่ำรวยแล้วเราไม่ประมาทในบุญ จะทำบุญแต่ละครั้งเราก็ต้องคิด ว่าบุญที่เราทำในชาตินี้มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นการสะสมบุญ เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไป ในระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิดเราจะไม่อดอยากยากจน เมื่อไม่อดอยากยากจนเมื่อทำบุญแล้วมันก็จะเป็นปัจจัยนำไปเพื่อความพ้นทุกข์เห็นโทษในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ว่าเราทำบุญแล้วบุญเนี่ยมันก็ จะนำผลักไสนำ จิตใจของเราไปเกิดในคติภพภูมิที่ดี ไม่ไปเกิดในคติภพภูมิที่ต่ำ เขาเรียกว่าไปสู่สุคติภูมิ น่ะเป็นกุศลญาณสัมปยุตเพราะฉะนั้นจิตมหากุศลเนี่ยจึงมีถึงแปดดวง ถ้าเป็นญาณสัมปยุตญาติโยมไปทอดกฐินวัดไหนก็ตามทอดผ้าป่าวัดไหนก็ตามบวชลูกบวชหลานทำบุญให้พ่อให้แม่ การระลึกนึกถึงคุณของท่านเหล่านั้นแล้วก็ทำไปแล้วอุทิศส่วนบุญไปให้กุศลอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นกุศลกิจของผู้ประกอบด้วยปัญญา ขณะกระทำกุศลมันก็ต้องมีเหตุ เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่เหมือนทางตรงกันข้ามเวลาจะทำบุญสักอย่างต้องปรารภการเลี้ยงเหล้าเมายาเฮฮาปาร์ตี้ เอาปรารภการสนุกละเล่นมีหนังมีละคร มีการร้องรำทำเพลง แม้จะจัดขบวนผ้าป่าขบวนกฐินไปก็ชโยโหเฮวกองชิงฉาบ สนุกสนานเพลิดเพลินก็เรียกว่าสนุกแทบตาย ไปเวลาไปทำบุญก็ไม่ได้สนใจมากนักแต่ไปเน้นหนักในความสนุกสนานเพลิดเพลิน ไปทำบุญเล็กน้อย อย่างนี้ก็เรียกว่าเวลามันส่งผลมันเป็นกุศลญาณวิปยุต เวลาส่งผลก็เป็นมนุษย์แต่ว่าไม่ประกอบด้วยปัญญาเป็นทวิเหตุ นะเป็นทวิเหตุ เพราะไม่มีเหตุผลเอาศรัทธาเป็นตัวนำ เอาความสนุกสนานเป็นที่ตั้ง อย่างนี้มันก็เป็นกุศลญาณวิปยุตไม่ประกอบด้วยปัญญาเวลามันส่งผลก็ส่งผลไม่เต็มที่ ส่งผลเต็มทีนะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำบุญนะญาติโยมอาตมาเห็นญาติโยมหลายท่านทำบุญ ด้วยจิตที่เป็นกุศลโสมนัส โอ้ทราบข่าวว่าวัดนั้นเป็นวัดที่มีการประพฤติปฏิบัติธรรม มีพระสงฆ์องค์เจ้าศึกษาพระธรรมคำสอน มีคนชักชวนไปทำบุญอุปถัมภ์บำรุงค่าน้ำค่าไฟจะไปทำบุญทอดกฐินทำบุญทอดผ้าป่า เห็นอานิสงส์ของบุญว่าปัจจัยที่เราทำไปจะได้ไปค้ำชูพระศาสนา ศาสนาคือพระธรรมคำสอนนี้ จะอยู่ได้ก็เพราะอาศัยปัจจัยสี่เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เราเห็นคนชักชวนว่ามันเป็นประโยชน์ จะได้เป็นอายุพระศาสนาแล้วเราก็ทำไปนิยมเขาเรียกบุญญาณสัมปยุต ประกอบด้วยปัญญา ทำบุญประกอบด้วยปัญญายังไม่พอนะ ทำบุญประกอบด้วยปัญญาก็เป็นปัจจัยนำพาเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ด้วยนะ เป็นปัจจัยนำไปเพื่อความพ้นทุกข์เช่นว่า ปรารถนาพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็เพราะว่าเป็นบุญอันประกอบด้วยปัญญาเขาเรียกว่ากุศลญาณสัมปยุตนะกุศลญาณสัมปยุตอันประกอบด้วยปัญญา แต่ถ้าเรา สร้างบุญสร้างกุศล อยากจะทำอยากจะคิดก็ไม่คิดไม่ให้มันละเอียดมันก็ได้ผลไม่เต็มที่นะเหมือนปลูกพืชที่ไม่พรวนดินไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำไม่เอาใจใส่ มันก็ได้ผลไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นกุศลจิตเวลามันเกิดขึ้นในจิตใจ เราต้องมองเห็นได้ด้วยญาณคือปัญญา อย่าไปคิดว่าทำบุญแล้วต้องไปซื้อลอตเตอรี่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งจึงเป็นกุศลญาณสัมปยุตอันนี้มันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน บุญไม่ใช่รางวัล บุญมันอยู่ที่จิตของเราเพราะฉะนั้นศัพท์ภาษาบาลีท่านบอกว่าโสมนัสสสหคตัง จิตที่เกิดขึ้นพร้อมด้วยความยินดี ญาณสัมปยุตตังประกอบด้วยปัญญาเกิดขึ้นเองเขาเรียกว่าอสังขาริก ทำไปแล้วมีความเพลิดเพลินโอ้ยทำแล้วอยากทำอีก สมมติว่าโอ้ยพระมหาบุญช่วย ได้ ทำบุญทางพระพุทธศาสนาญาติโยมถวายปัจจัยมาแล้วออกรายการธรรมะทางวิทยุ โอ้ยโยมฟังแล้วเข้าใจ ฟังเข้าใจเกิดปัญญา ยินดีในการทำบุญจำแนกแจกทานทำบุญมาบูชาธรรม ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสเอ้ย ท่านบรรยายเกี่ยวกับเรื่องพระอภิธรรม ถ้าพูดแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสเป็นเหตุชักจูงอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นโสมนัสเหมือนกัน แต่เป็นโสมนัสประเภทสสังขาริก คือหมายความว่าจะเกิดขึ้นจะทำบุญต้องบอกทางก่อนชี้ทางก่อน ชักชวนบุญมันจึงเกิด เป็นโสมนัสก็จริงพอใจในการทำบุญ และก็ประกอบด้วยปัญญาแต่บุญประกอบด้วยปัญญามันเป็นสสังขาริกนะต้องอาศัยชักชวน อย่างญาติโยมบางคนจะไปทอดกฐินบางวัด ต้องพูดอธิบายความหมายให้ฟังให้เกิดบุญเกิดกุศลทำแล้วจะได้บุญเจ้าภาพผู้ถวายก็ได้บุญผู้รับก็ได้อานิสงส์ ชื่อว่าไปอนุเคราะห์แก่สงฆ์เออฟังแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสจึงทำบุญไปเนี่ยเขาเรียกว่ากุศลสสังขาริก แต่ถ้าบุญถ้าเราทำเป็นจิตเนืองนิด ประกอบด้วยปัญญานั่นแหละแต่เป็นบุญที่มันชิน เขาเรียกว่าอุเบกขาสหคตัง เป็นบุญที่เป็นอุเบกขาคืออุเบกขาในใจมันวางเป็นกลางใจวางเฉยเพราะทำเรารู้ว่าบุญอันนี้เราทำเป็นประจำเป็นกุศลญาณสัมปยุตทำไหมทำเกิดขึ้นเอง ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์เห็นโทษว่าทำไมเราต้องทำบุญ เพราะในวัฏฏะสงสารที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดมันหนีกองทุกข์ไม่ได้ เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารเรายังหนีกองทุกข์ไม่ได้ เมื่อทำบุญแล้วปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ เห็นโทษในความแก่เห็นโทษในความเจ็บเห็นโทษในความตาย ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์กุศลอันนี้โยมท่านเรียกว่าเป็นกุศลญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญา เป็นอสังขาริกด้วยแต่บางคนเห็นคนนี้ทำบุญเป็นประจำโอ้ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์คนนั้นก็เห็นทุกข์พอเห็นคนนี้ทำบุญก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสร่วมทำบุญก็เรียกว่ากุศลสสังขาริก เกิดขึ้นโดยมีเหตุจูงใจ เป็นอุเบกขาแต่ประกอบด้วยปัญญา เป็นโสมนัสบางคนประกอบด้วยปัญญาบางคนเป็นอุเบกขา แต่ประกอบด้วยปัญญากุศลชนิดนี้โยมเวลามันส่งผลไปเกิดในภพภูมิเบื้องหน้ามันจะเป็นมนุษย์ที่เป็นติเหตุ คนที่มีติเหตุเนี่ยเป็นคนมีสติมีปัญญาศึกษาพระธรรมคำสอนทะลุปุโปร่ง จะทำธุรกิจการค้าการขายก็เจริญก้าวหน้า ไม่โง่ไม่อับนะนี่เขาเรียกว่า คนมีปัญญา ถ้าเจริญสมถกรรมฐาน ก็สามารถเจริญฌานให้เกิดขึ้นแต่ถ้าเจริญวิปัสสนาก็เป็นปัจจัยเพื่อความพ้นทุกข์ เพราะบุคคลนั้นเขาเรียกว่าเกิดพร้อมด้วยสชาติกะปัญญา คือเกิดพร้อมด้วย โสมนัส เพราะว่ากุศลโสมนัสมันมีเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดขึ้นนะ มีศรัทธามีกำลัง เขาเรียกว่าภรวะศรัทธาศรัทธามีกำลัง เกี่ยวกับการที่ พิจารณาความเป็นไปของบุญว่ามันมีผลที่จะทำให้เกิดขึ้น และการทำบุญนั้นต้องต้องคิดซะก่อนและจึงทำในกุศลญาณสัมปยุต แต่ถ้าเป็นกุศลญาณวิปยุตมันเป็นยังไง กุศลญาณวิปยุตก็คือ เกิดขึ้นไม่ประกอบด้วยปัญญาเวลาทำบุญให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดี ปรารถนาทำบุญเพื่อหวังผล เช่น ทำบุญแล้วปรารถนาขอเนี่ยขอให้ถูกเลขอย่างนี้ ทำบุญแล้ว ขอให้ไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย คือ แล้วก็ทำทานไปทำไปแล้วเพลิดเพลิน ยินดีในการทำบุญเนี่ยเขาเรียกว่าโสมนัส โสมนัสสหคตังจิตอันเกิดขึ้นพร้อมด้วยความยินดี แต่เป็นญาณวิปยุตตังอ้าวจะทำบุญสักที ต้องมีการสนุกสนาน สนุกสนานร้องรำทำเพลงอย่างนี้ ไอ้ตัวร้องรำทำเพลงเนี่ยทำให้กุศลมันตกต่ำขาดความเคารพยำเกรงในทาน ปรารภความสนุกสนานจนเพลิดเพลิน นั่นมันมีผลตกต่ำทำให้กุศลมันตกไป บางคนก็เห็นคนอื่นสนุกสนานเออไปทอดกฐินไปทอดผ้าป่าเนี่ยมันสนุก เลยอยากไปกับเขา แต่ก็ไปทำบุญเหมือนกัน บุญประเภทนี้เป็นบุญญาณวิปยุตขาดปัญญา ขาดปัญญาแล้วเป็นสสังคลิกเวลาส่งผลเนี่ยโยมทำให้ไปเกิดเป็นทวิเหตุ เกิดเป็นบุคคลผู้มีเหตุสองขาดปัญญา สร้างบุญสร้างกุศลก็ได้แต่จะจะปฏิบัติธรรมไม่สามารถที่จะยังคุณธรรมให้เกิดขึ้นเพราะเขาขาดปัญญาเป็นมูล ปรารถนาแต่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเนี่ยมันเห็นเหตุชัดเลย ไม่เอาหรอกพระนิพพานกลัวว่านิพพานไม่มีข้าวกินเลย ไม่ปรารถนานั่นเป็นกุศลญาณวิปยุต แต่พอใจนะ เวลาบวชนาคสักที โอ้ย เลี้ยงเหล้าเมาเบียร์กัน เลี้ยงแขกเหลือ พวกเหล้าเบียร์พวกสัตว์เลี้ยงเอามาฆ่ามาล้มกันตายไปหลายตัว นั่นน่ะเป็นเป็นบุญปนบาปอาบน้ำเหมือนอาบน้ำโคลนเย็นก็จริงแต่ว่ามันเหนอะหนะ เป็นบุญปนบาปไม่มีผลมาก เป็นกุศลญาณวิปยุต นะขาดปัญญา แต่ถ้าเราทำหลายครั้งทำจนชิน มันจะวางเฉย จิตมันจะชินชากับเรื่องของบุญที่เราทำเป็นประจำเอ้ยปีนี้ก็เอาลิเกปีหน้าก็เอาลิเกอย่างเนี้ย แต่ว่าทำบุญไหมทำบุญ นี่เขาเรียกว่าญาณวิปยุต ไม่ได้สนใจว่าปัจจัยที่เราทำไปแล้วจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ศาสนา วัดนั้นทำบุญไปแล้วก็ไม่รู้จะ เอาไปบริหารพัดวัดวาพระศาสนาอย่างไร เขาทำตามหน้าที่เราก็ทำกันไปเนี่ยมันเป็นกุศล ญาณวิปยุต ขาดปัญญาแต่ว่าถึงหน้าที่ก็ทำเองเขาเรียกว่าไม่ต้องมีคนมาบอก อีกคนประเภทหนึ่งเห็นคนทำบุญเออเป็นประเพณีของเรา เราก็ทำบุญตามหน้าที่เนี่ยโยมมันเป็นกุศลอาสสังขาริก ไม่ประกอบด้วยปัญญาเหมือนกันเพราะถึงประเพณีเราก็ทำตามหน้าที่เพราะฉะนั้นกุศลญาณวิปยุตเวลามันส่งผลจึงทำให้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ก็เป็นมนุษย์ทวิเหตุถ้าเป็นเทวดาก็เป็นทวิเหตุ เขาเรียกว่าทวิเหตุกะปุถุชน ปุถุชนผู้เกิดขึ้นปฏิสนธิด้วยเหตุสอง แต่เวลาเราสร้างบุญสร้างกุศลโยมเราก็ต้องให้ประกอบด้วยปัญญานะจะทำบุญอาถวายอะไรล่ะ ถวายผ้าเออผ้าวัดไหน โอ้ไปถวายผ้ากฐิน โอ้วัดนี้พระเณรมากแน่ ความคิดอย่างนั้นแล้วเออไปเราไปถวาย เพราะว่าพระเณรเรียนหนังสือธรรมะจะได้ต่ออายุพระพุทธศาสนา จากนั้นก็ มีการ คือตรึกก่อนแล้วจึงทำบุญไม่ใช่ว่า ทำไปแล้วก็มาคิดเอ๊ะพระท่านจะเอาปัจจัยไปทำอะไรน้อเนี่ยสงสัย ถ้าเป็นอย่างนี้มันกุศลของเรามันจะตกต่ำนะเมื่อกุศลตกต่ำ วิบากผลเวลามันส่งผลมันก็จะทำให้ไม่บริบูรณ์ เวลาทำบุญเนี่ยเราก็ต้องนึกต้องคิดกันนะ จะเป็นบุญวัดไหนบุญอะไร คือการทำบุญเนี่ยเอ๊ะบุญประเภทไหนที่มันประกอบด้วยปัญญา ทำทำบุญอย่างไรที่มันมีผลมากมีผลไพบูลย์นะ ทำบุญอย่างไรที่มันมีผลมากมีผลไพบูลย์เราก็กระทำต้องให้ประกอบด้วยปัญญา ถ้าปัญญาไม่เกิดเนี่ยเราจะได้บุญไม่สัมปยุต มันก็เป็นทวิเหตุ เวลาทำบุญเนี่ยญาติโยมก็ต้องขอให้นึกให้คิดนะให้มีปัญญาเป็นตัวนำ จะไปทำบุญทอดกฐินหรือทำบุญทอดผ้าป่า บางคนทำบุญเนี่ยบุญจริงๆเลยโยมนะ จะบวชนาคอย่างสมมุตินะโยมนะจะบวชลูกบวชหลาน ไม่ใช่บวชวันสองวันแล้วสึก <laughs> มัน คือ ทำเป็นพิธีนะเขาเรียกพิธีกรรมเหมือนบวชเณรหน้าไฟ แต่บางคนนี้เวลาจะบวชลูกบวชหลานสักทีต้อง นึกว่าต้องดูว่าวัดไหน บวชเข้าไปแล้วจะมีพระครูพระเณรครูบาอาจารย์สั่งสอนหรือเปล่า ถ้าไม่มีพระเณรสั่งสอนบวชเข้าไปเฝ้าวัดเนี่ยก็เราไม่ให้บวช เพราะไม่ได้ปัญญา เออวัดนั้นเป็นวัดที่มีครูบาอาจารย์อบรมบ่มเพาะพร่ำสอน มีการเรียนการสอนไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเออเวลาลูกหลานไปบวชแล้วลูกหลานจะได้มีศีลมีธรรมเพราะได้ศึกษาพระธรรมคำสอน นี่คนคิดก่อน จะนำลูกนำหลานไปบวชในวัดวาพระศาสนาก็ต้องคิด นี่มีปัญญา ประการที่สองเมื่อบวชแล้วลูกหลานเกิด เข้าไปแล้วในร่มผ้ากาสาวพัสได้ศึกษาพระธรรมคำสอนเกิดสติเกิดปัญญา นี่มันเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ โอ้ทราบข่าวว่าลูกเป็นคนดีมีศีลมีธรรม ปลื้มใจ นี่เป็นกุศลญาณสัมปยุตพอใจเป็นโสมนัสด้วยญาณสัมปยุตด้วยอสังขาริกด้วย เพื่อนบ้านเห็นลูกเราเป็นคนว่านอนสอนง่ายเป็นคนประพฤติปฏิบัติธรรม ทำความดีเออเอาไปบวช นี่ พูดเรื่องการบวชเป็นญาณสัมปยุต แต่ญาติโยมบางคนเนี่ยก็เออ กลัวลูกจะลำบาก อยู่ใกล้ๆบ้านดีแล้วนะพอบวชเสร็จพอบวชก็โอ้โหนี่ทำพิธีกรรมใหญ่โตกันเลยแจกซองแจกการ์ดกัน ต้องหามาละมโหรสพมาคบกันกัน เลี้ยงเหล้าเมาเบียร์กันแจกการ์ดกันเป็นพันๆเชิญแขกเหลือมาร่วมทานงานกัน ในที่สุดก็บวชไว้ข้างวัด บวชไปแล้วก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษานำพาปฏิบัติ บวชแค่เจ็ดวันสึกออกไปหนี้สินพลุงพลังยังไม่ได้ชำระ อย่างนี้ไม่รู้จะเอาบุญหรือเอาบาปกัน เพราะว่าเจตนามันคล้ายกับเป็นบุญแต่เป็นบุญแบบตำน้ำพริกละลายน้ำมันไม่ใช่เป็นกุศลเป็นเนื้อเป็นหนังนะ นั่นคือเรื่องของการทำบุญกันเลยนำมาเล่าให้ญาติโยมได้ฟังกันว่ากุศลมันเกิดขึ้นมันเป็นยังไง บุญมันเกิดขึ้นที่ไหนบุญมันก็เกิดขึ้นที่ใจ เมื่อบุญมันเกิดขึ้นที่ใจมันก็อำนวยผลให้เกิดวิบาก ว่าเราจะไปเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นติเหตุ มีรูปสวยรวยทรัพย์นับวิชามารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรมอันนี้มันก็เหตุปัจจัยมันก็ต้องตามมานะ เดี๋ยวจะได้นำมาเล่ามาบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟัง ว่าบุญแต่ละครั้งที่เราไปทำกันจะเป็นบุญทานบุญศีลบุญภาวนา ก็ขอให้ตั้งใจ ว่าสิ่งที่เราทำไปมีประโยชน์ไหมถ้าเกิดเราคิดว่ามีประโยชน์นะมันจะมีปัญญาเป็นตัวนำเห็นโทษ ในวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดเราทำบุญแล้วปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ ว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันเป็นทุกข์เราทำบุญก็ปรารถนาเพื่อพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดถ้าทำบุญประเภทนี้เขาเรียกว่ากุศล กุศลญาณสัมปยุตนะมีโอกาสเราก็ทำกันไปโยมนะฟังแล้วก็ศึกษาไปด้วย เราจะได้เข้าใจเรื่องของการบำเพ็ญบุญนะเอาไว้แค่นี้วันนี้ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยายต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษาพูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมาใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังโดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร